คุณกำลังฟัง ไอ ที รีตอง Podcast หยิบขนบ ไอ ที มาขยี้ตามธรรมเนียม สวัสดีครับ ผมป๊อปณัฐวุฒิครับ
และผมเอส ฉัตรชัยครับ
และนี่คือ ไอ ที รีตอง Podcast หยิบขนบ ไอ ที มาขยี้ตามธรรมเนียมครับ
สัปดาห์นี้ต้องเป็นพี่ป๊อปเล่าแล้วล่ะเพราะว่าผมทำสคริปต์ไม่ทัน
<laughs> โอเค พี่หยิบเรื่องหนึ่งมาคุยกัน เอ๊ะ เคยได้ยินคำว่า woke ไหม
โอ้ยซื้อประจำเมื่อก่อนทุกเล่ม
นั่นมันนิตยสาร
เอา
V O G U E อันนั้นนิตยสาร
อ๋อ
Vogue อ่ะที่ทุกคนรู้จักกัน
อ๋อ
ไม่หรอกพอได้ยินคำนี้มันก็จะนึกถึงคำนั้น นึกนึกถึง
เออ
Vogue หรือว่าเพลงของมาดอนน่า ชื่อ Vogue เหมือนกัน
เออ
เออแต่ Woke ที่พูดถึงเนี่ย W O K E อ่ะ Woke คำนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาว่ากัน อ่ะแล้วถ้าถามอีกคำหนึ่งล่ะ มันมันต่อเนื่องกันคำว่า พี ซี
อ่าแน่นอนผมเพจแบไต๋ พี ซี Personal Computer
ไม่ใช่เหมือนกัน แต่มันตัวย่อเดียวกัน พี ซี อันนี้แปลว่า political correctness
นะโง่สองคำตอบเลย
อ่ะไม่โง่หรอกเพราะคำมันเหมือนกันเป๊ะ
อ่าแต่ว่าที่พี่พูดมาสองคำเนี้ยมันเกี่ยวกับไอทียังไงพี่
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าคือมันไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ ที โดยตรงอ่ะเข้าใจว่ารายการ ไอ ที รีตองใช่ไหม แต่ว่า
อ่า
สองคำนี้มันอยู่ในกระแสโซเชียลหรือในโลกออนไลน์ทุกวันนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณไปดูตามบทความหรือตามโซเชียลมีเดียหรือการคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้ยินสองคำนี้หรือได้เห็นสองคำนี้จริงๆไม่ใช่ตอนนี้หรอกมันมีมา สองสาม ปีที่แล้ว
ผมเห็นในโซเชียลอยู่
ใช่ครับเดี๋ยว
พี่แตนโพสต์วันก่อน
คนกันเอง
คนกันเอง
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า woke คืออะไรแล้วมันเกี่ยวกับ พี ซี ยังไง
อ่าจัดเลยพี่
นะครับ โอเคคำว่า woke เนี่ย W O K E เนี่ยมันมาจากคำนี้ก็คือคำว่ามันเป็นกริยาช่องสองของ wake อ่ะ
ตื่น
อ่ะตื่นถูกต้องเลยก็ถ้าคิดง่ายๆมันก็คือ wake woke woken ใช่ไหมมันแปลว่าตื่นอ่าแปลตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ในที่เนี้ยเขาใช้กับการว่าเขาแปลว่าตื่นรู้
อ่า อืม
หรือตระหนัก อ่า woke ในที่นี้คือการตื่นรู้หรือตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมกันในสังคม
อ๋อ
อ่า
อ๋อมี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 เรื่องเหตุการณ์ความไม่เท่าเทียมมาเกี่ยวข้องด้วย
เหมือน ใช่ครับคือเหมือนแบบว่าให้คนแบบอ่านลืมตาตื่นรู้ตระหนักเรื่องนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะกับเรื่องการเหยียดเชื้อชาติสีผิวแล้วก็เรื่องเพศ
อ๋อ อืมเพศว่าละอ่าอ่า
อ่ะ หลังๆเนี่ยจะมาแรงมากใช่ไหม สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะพูดเรื่องนี้กัน
อ่า ความเท่าเทียม
ใช่ครับซึ่งคำว่า woke จริงๆเนี่ยมันถูกบรรจุลงในพจนานุกรมภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
อืมซึ่งแปลว่าตื่น
โดย <laughs> คำว่าตื่นมันมีมานานแล้วแต่อันนั้นมันเป็นช่องสองแต่การการบรรจุอันเนี้ยมันแปลความหมายไว้ว่าเป็นคำคุณศัพท์เลยนะ
อ๋อ
adjective บอกว่าการตื่นรู้หรือตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมในสังคม
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการเหยียดเชื้อชาติสีผิวและเพศอย่างที่พี่บอกไปนะครับทีนี้
อื ม
woke เนี่ยก็เป็นคำที่ถูกพูดถึงบ่อยบนสื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ อ่าที่พยายามเรียกร้องสิทธิในสังคม
อืม
ตอนนี้คือโลกทุกทุกวันนี้ก็คือเราจะเห็นง่ายมากว่าคนรุ่นใหม่หรือว่าในประเทศไทยเองก็ตาม เด็กจะมีการเรียกร้องสิทธิมากขึ้นกว่าสมัยก่อน
อาๆ
นะครับ เพราะว่าเรามีโซเชียลมีเดียมีพื้นที่ออนไลน์มากขึ้นนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดทางการเมืองที่เรียกว่า political correctness หรือว่า พีซี
อา
ที่กล่าวไปเมื่อกี้แหละ สองคำนี้มันเกี่ยวข้องกัน เพราะว่า พี ซี เนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อน political correctness คืออะไร ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือความถูกต้องทางการเมืองอ่าแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเพียงอย่างเดียว มันหมายถึงทัศนคตินโยบายหรือพฤติกรรมที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดความรู้สึกว่าที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติ
อืม
เพศ สติปัญญา ความบกพร่องทางร่างกายอ่าจริงๆมันจะคล้ายๆกับภาษาก็คือการบูลลี่นั่นแหละอ่าแต่บูลลี่มันจะใช้กับการแบบตั้งใจรังแก
อือ ๆๆ
อันนี้อาจจะเป็นการที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างแล้วเห็นชัด
อืม
เช่นอ่ายกยกตัวอย่างจากภาษาอังกฤษนะอ่าการใช้คำว่า flight attendant แทนคำว่า steward
อ๋อ
อ่าหรือหรือ stewardess
อาๆๆ
ก็คือสสมัยก่อนเราเรียก steward steward
สจ๊วตอา
ใช่ไหม air hostess
แอร์
อ่า
แอร์
air air แต่สมัยนี้เขาให้เรียกพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
อา อ๋อ
อ่าเพื่อเป็นการไม่ได้แยกเพศ
ถ้าเห็น ผมเห็นภาพใกล้เคียงกว่า
อืม
พี่ยาม ยาม
อ่า
อา ถ้าเรียกยามโกรธ
อ่า
รู้สึกว่า รู้สึกว่า
ดูเหยียดหยาม
เหยียดหยามแต่ว่า
อ่า
เฮ้ย
อ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอ่าถูกต้อง
เจ้าที่รอา ถ้าเรียกว่า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ใช่ครับ
อา ก็คือการให้เกียรติเขา
ใช่ครับ
อย่างหนึ่ง
หรืออีกคำหนึ่งก็คืออย่างคำว่าอ่า victim หรือเหยื่อเงี้ยเวลาเป็นข่าวว่าคนเนี้ยตกเป็นเหยื่อ
อื อ ๆ ๆๆ อืม
เขาให้ใช้คำว่าผู้รอดชีวิต
อ๋อ
อ่า เป็นผู้รอดชีวิต
ซึ่งอันเนี้ย
เนี่ยคือมันมันมันบิดนิดเดียว
เออ มใช่ แต่มัน มันรู้สึกว่า มัน มัน มันดูดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่ว่า
มันไม่ได้ไปไป
แต่บางค บางทีบางครั้งอะพี่ ผมก็แบบเข้าใจคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจนะ อะ อย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่า เฮ้ย บางทีมันเกิดจากความไม่ตั้งใจ หรือความเคยชินจากที่เราใช้มาในอดีต
ครับ
แล้วเราเรียกจนชิน
ครับ
แสดงว่าตอนเนี้ยต้องปรับตัวแล้ว
สิ่งนี้พี่ว่า พี ซี เนี่ยมันคือการรณรงค์มากกว่า มันการบอกเป็นการบอกโดยเฉพาะสื่อหรือว่าคนที่เป็นกระบอกเสียง
อืม ๆ เออ
พูดไปแล้วก็เป็นเป็นวงกว้าง
อืม
ถ้าเกิดว่าพูดกันเองเนี่ยมันก็คือการบูลลี่
อาใช่ๆ
อืม ครับ
ๆ โอเค
อ่ะย้อนกลับมาที่คำว่า woke นะ
อา
ผู้ที่ทำให้คำนี้เป็นที่รู้จักในวงกว้างอ่ะก็คือนักร้องเพลงโซลชื่อเอริก้าบาดู
ไม่ใช่คนเกาหลี โซล
ไม่ใช่
อ๋อ โซล แบบ
เพลงโซลของคนผิวดำ
สไตล์เพลง อ๋อ ๆ
อ่าที่เขาร้องว่า stay woke คือคำนี้เป็นคำที่ฮิตมากเลยในตอนนั้น เขามีคำว่า stay woke อยู่ใน เพลง Master Teacher ในปี สองพันแปด ซึ่งเพลงนี้มันถูกนำมาใช้ในการเรียกร้องความยุติธรรม
อืม
ในต่อมานะครับ ให้กับคนผิวดำจนเกิดเป็น hashtag Stay Woke
อ๋อ
อ่ะมันกลายเป็น hashtag เลยถ้าไป search ในเน็ต และจากนั้นเนี่ยก็ถูกไปตั้งชื่อสารคดี Stay Woke The Black Lives Matter Movement อืมคุ้นๆนะคำนี้
อืม คุณน่ะเคยได้ เคยได้ยินแล้ว
ครับ ก็จะเป็นการพูดถึงเหตุการณ์การเสียชีวิตของคนผิวดำ
อา
ด้วยความไม่เสมอภาค ในกระบวนการยุติธรรมต่างๆ ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ที่มีการใช้ hashtag Black Lives Matter
อ๋อ มันมีตั้งแต่ สองพันสิบสาม แล้วเหรอพี่
ใช่ครับ
ผม ผมได้ยินหลัง ๆ ช่วงคุณจอร์จ ฟลอยด์
อ่ะอันนั้นจะเป็นช่วงรายหลังสุด
อ๋อแสดงว่าแฮชแท็กนี้มีมานานแล้ว
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถูกต้องนะครับ
อ๋อ
บนสื่อออนไลน์ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นจากหลังการตัดสินปล่อยตัวจำเลยก็คือคุณจอร์จซิมเมอร์มันเนี่ย
อืม
เขาไปยิงเทรวอนมาตินเป็นวัยรุ่นผิวดำเนี่ยเสียชีวิตในปี สองพันสิบสอง จากนั้นเนี่ยถัดมาปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ประท้วงในรัฐมิสซูรี อันนั้นเนี่ยจะเป็นตำรวจเนี่ยใช้ปืนยิงไมเคิลบราวน์
อืม
วัยรุ่นผิวดำเสียชีวิตอีกนะครับ อันนั้นก็ดังเหมือนกัน แล้วก็เหตุการณ์ที่เหมือนที่เอบอกที่ดังมากๆก็คือปี สองพันยี่สิบ
อา
ก็คือคุณจอร์จฟลอยด์เนี่ยชายผิวดำวัย สี่สิบหก ปี ที่เขาถูกตำรวจผิวขาวเนี่ยจับใส่กุญแจมือไพล่หลังเลย
อาแล้วก็
ทั้งๆที่เขาแบบไม่ได้ทำผิดอะไรเยอะนะ
เกินกว่าเหตุอะอา
แล้วก็ ใช้หัวเข่าเนี่ยกดคอเขาลงบนพื้นถนนเขาก็หายใจไม่ออกทำให้เขาหัวใจล้มเหลวเสียชีวิตนะครับในปี
อืม เสียชีวิต อืม
สองพันยี่สิบ ซึ่งอันนี้แหละเป็นหูชนวนเหตุที่เกิดการประท้วงครั้งใหญ่เลย ถ้าใครติดตามข่าวรอบโลกจะเห็นว่าหูช่วงนั้นอเมริกาเดือดมาก
อืม
เป็นหูหลายสัปดาห์เลย
อาทั่วทั่วโลกทั่วโลกเดือดตาม
ใช่ครับ ก็จะเกิด hashtag Black Lives Matter เนี่ย ซึ่งเมื่อ hashtag Black Lives Matter เนี่ยกลายเป็นการเคลื่อนไหวทางสังคมที่ถูกพูดถึงในวงกว้างเนี่ย ประเด็นเรื่องการเหยียดเหยียดสีผิวเชื้อชาติเนี่ยก็กลายเป็น woke อย่างหนึ่ง
อืม
อ่านึกออกยังก็คือ Black Lives Matter เนี่ยมันคือ woke ก็คือการตื่นรู้
อืม
ทำให้มันเหมือนการให้ความสำคัญน่ะกับสิ่งสิ่งเหล่านี้
อืม ๆ
แล้วมันก็เริ่มบานปลายคำว่า woke เนี่ยมันเริ่มบานปลายกลายเป็นแบบทุกวงการเลย อย่างเช่นอะไร เช่นการจัดงานอ่ะถ้ายกตัวอย่างให้ใกล้เคียงกับเรานะ การจัดงานออสการ์
อืม
อ่ะหลังๆละออสการ์จะแบบเริ่มเอ๊ะน่าจะอาจเคยได้ยินว่าอ่ะก็จะเริ่มมีการประท้วง ไม่มีผู้เข้าชิงผิวดำ
อา
อ่าเกิดการประท้วงกันแหละต่อต้านกระแสกันในโซเชียล มี แฮชแท็ก Oscar so white อ่าอันนี้เกิดขึ้นในสองพันสิบห้า
อือๆ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็มีเรื่อยๆนะไอ้ แฮชแท็ก Oscar so white เนี่ย
อืม
เพราะว่ามันจะมีบางปีที่ผู้เข้าชิงทั้ง ยี่สิบ คนที่เป็นนักแสดงเนี่ย เป็นนักแสดงผิวขาวทั้งสิ้น
หมดเลยอา
หมดเลย เขาก็บอกโอ้โหเนี่ยเหยียดผิว แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือสถาบันศิลปวิทยาการภาพยนตร์เนี่ยที่จัดออสการ์เนี่ยแหละ เขาก็รีบเปลี่ยนแปลงสมาชิกให้มีคนผิวดำมากขึ้น มีความหลากหลายมากขึ้น
อืม
อ่ามีผู้หญิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเห็นได้ชัดว่า
นางก็ Woke
อ่ะ
อา
woke มากอันเนี้ยเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่า woke มากเพราะอะไร เพราะว่าเห็นได้ชัดว่าคนผิวดำและคนเอเชียเนี่ยมีบทบาทมากบนเวทีออสการ์ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา
โดยเฉพาะปีล่าสุดนะ
โอ้โห นี่พี่ไล่มาเลย ตั้งแต่ ขอย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า อ่ะเราไล่มานะ
อ่า
สองพันสิบเก้า เนี่ย Green Book เคยดูไหม หนังที่เป็นคนผิวดำขับรถ
อ่า
อ่า ในช่วงนั้น เขาจะเป็นยุคที่คนดำโดนเหยียดผิวอยู่ อันนั้นน่ะได้หนังออสการ์ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
อ่า
แต่หนังก็คือเงียบมากนะ ก็ไม่ได้แบบ แบบดีอะไรขนาดนั้นใหญ่โตอ่ะ
เออมามาจากไหนไม่รู้อยู่ดีๆได้ออสการ์
คนก็จะลืมๆไปแล้ว แต่ว่าก็จะเป็นหนังเกี่ยวกับคนผิวดำ อ่ะ พอปี สองพันยี่สิบ อันนี้คือที่สุดเลย Parasite
อ่า
อ่า Parasite ครองออสการ์
Asian มา
ออสการ์ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยมใช่ไหม
อืม
ถัดมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้อาจจะเงียบๆ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด แต่ว่าผู้กำกับหญิง โคลอี้เจา แล้วก็เป็นคนเอเชียด้วยที่เขาได้
อ่าโคลอีจาวคนเอเชียอ่าจำได้ละจำได้ละ
ออสการ์ผู้กำกับยอดเยี่ยมจาก Nomadland
อ่าใช่
อ่าหนังก็ได้ยอดหนังยอดเยี่ยมด้วยซ้ำ
อืม
อ่า
อันนี้คือผู้หญิงด้วยนะและเป็น
เอเชียด้วย
Asian อีก
ใช่
อ่า
ถัดมาอีก สองพันยี่สิบสอง ไม่เว้น ไม่เว้นเลย สองพันยี่สิบสอง หนังคนหูหนวก โคด้า
อ่าก็เรื่องของเกี่ยวกับคนหูหนวก
อ่าโคด้า อ่า คนหูหนวก โอ้ย แบบคนหูหนวก ก็อันนี้ก็เป็น woke อย่างหนึ่ง
อืม
ว่าทุกอย่างต้องเท่าเทียม แต่ก็เงียบๆกับโคด้าก็ไม่ได้แบบขนาดนั้น
อืมอืม
แล้วก็มาตบท้ายเนี่ย อ่ะ ปีที่ผ่านมาเลย สองพันยี่สิบสาม
อืม
Everything Everywhere All at Once
มิเชลโย
อ่ะ มิเชลโย แล้วก็เป็นหนังยอดเยี่ยมด้วย ถึงจะเป็นหนัง หนังที่ลูกครึ่งอ่ะ อ่ะ ฝรั่งด้วย
อืม
แต่ว่าเป็นเรื่องของเอเชีย ทั้งผู้กำกับ ทั้งนักแสดง โอ้โห กวาดออสการ์กันไปเพียบ เนี่ย อันนี้มันคือ woke อย่างหนึ่งที่ ที่มันเหมือนกับแบบ เฮ้ย เราจะรู้ เริ่มรู้สึกว่า มันไม่ได้เริ่มเป็นการตื่นรู้แล้ว แต่ว่ามันเป็นการกลัวว่าจะถูกมองว่าเราเลือกปฏิบัติหรืออคติทางเชื้อชาติ
เออผมกำลังจะตั้งคำถามว่าการที่ออสการ์มาให้รางวัลแบบเนี้ยเขาให้ด้วยใจจริง
อ่ะนึก นึกออกไหมเออ
หรือกลัวโดนด่าวะ
ใช่ เพราะว่ามัน
เออ
มันพอมันเริ่มมีกระแสต่อต้าน อ่ะ สมมติ เอ๊ะ เป็นกรรมการออสการ์ล่ะก็เฮ้ย
เออ
เราก็ควรจะมีผิวดำบ้างนะ เราควรจะมีผู้หญิงบ้างนะเราควรจะมีเอเชียบ้างนะ
อืมอืม
เนี่ย มันก็เลยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคำว่า woke เนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่การตื่นรู้แล้ว แต่มันเริ่มกลายเป็นแบบว่า
อืม
เฮ้ย คนกลัวว่าคนจะมองว่าเลือกปฏิบัติ
เออกลัวกูจะไม่ woke
เออ ควรจะไม่ woke กลัวเลือกถูกปฏิบัติ เลือกปฏิบัตินี่ หรือว่าอคติทางเชื้อชาตินี่
เออเออ
อ่ะ เมื่อมากไปมันคืออะไร มันก็กลายเป็นการยัดเยียดไง อ่ะ ยัดเยียดว่า เฮ้ย ฉันต้อง woke นะ เดี๋ยวฉันแบบจะหาว่าอคติอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มมาจากไหน เริ่มมาจากการให้วิลสมิธเนี่ย รับบทเป็นยักษ์จินนี่ในอลาดิน อ่ะ เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า
เออ
อ่ะ ก็เอาคนผิวดำมาเล่นเป็นอลาดิน ทั้งที่นี่เป็นหนังที่แบบว่าเป็นแขกๆใช่ไหมเออ
อืม
เป็นวันออกออกกลางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ชัดเจนเลย โดนด่ามาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้
เป็นใครไปไม่ได้
นอกจาก
Little Mermaid
นางเงือกน้อย ตบบนตบล่าง ก็เลือกคนแบบตกใจมาก เอ้า Little Mermaid ที่เราเคยอ่านทั้งเป็นการ์ตูนทั้งเป็นแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือก Halle Bailey เป็นน้องนักนักนักร้องอ่านักแสดงสาวผิวดำมาเป็นนางเอก
นางเอก
คนก็ตกใจตั้งแต่ต้นว่า เอ้า
คือปกติถ้าใครดูหนังหรือเป็นแฟนดิสนีย์อ่ะจะไม่ค่อยเห็นนักแสดงนำที่เป็นคนผิวดำ
ก็ใช่
เออ เหมือนแบบเขาจะพยายามจะ keep
สโนไวท์ซินเดอเรลล่า
เออความเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายไว้อยู่ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเหมือนฉีกมาเลย
อืม
จะ woke ไง
<laughs> ใช่ แต่อันนี้มัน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 ยัดเยียดเกินไปอ่ะ เพราะว่านางเอก Little Mermaid ที่เราเห็นมันก็คือผิวขาวอะที่เราดูมาแต่ไหนแต่ไรอะมัน
เออ แต่แล้วน้องก็ไม่ได้ทำผิดนะ
น้องไม่ผิดน้องไม่ผิดอยู่แล้ว
เออ
แต่แบบ เออแล้วแล้วมันก็เกิดกระแสมาตั้งแต่ตอนประกาศใช่ไหม คนก็แบบเอ๊ะจะหัวจะก้อยจะหัวจะก้อยอาจจะ work ก็ได้แต่สุดท้ายอ้าวหนังก็พัง
อ่ะพัง
ไปพังทั้งทั้งคุณภาพแล้วก็รายได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ดีอ่ะ
อืม
anyway ก็คือมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบอะไรอะไรก็ woke ไงนู่นก็ woke นี่ก็
อืมอืม
woke จนกลายเป็นมีนักเขียนมากมายเริ่มออกมาแสดงความเห็นว่าเฮ้ยมัน woke กันพร่ำเพรื่อแล้วนะ
เออ จริง
คือมันทำให้คนอ่ะเริ่มรู้สึกว่าอ่ะสมมติเอ๊ะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าฉันไม่ woke ฉันก็แบบไม่ใช่คนดีไม่มีจริยธรรมอะสิ
เออ
ฉันก็ต้องแบบรู้สึกแบบฉันสนใจคนผิวดำนะฉันสนใจ แอล จี บี ที คิว นะ
ถูก
ฉันสนใจคนพิการนะฉัน
ถูก
อะไรอย่างเงี้ย
มันเอาจริงๆนะ ผมว่ามันคือการล่าแม่มดในยุคสมัยนี้เว้ย
อ่าถูก
คือมนุษย์อะทุกยุคทุกสมัยมันจะมีการล่าแม่มดมาตลอด
ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนบริบทไปเรื่อยๆในแต่ละยุคสมัย
อืม
woke เนี่ยมันก็เป็นบริบทที่เข้ามาเมื่อก่อน ซึ่งมันเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเหมือนที่พี่ป๊อปบอกอะพอมันทำไปเรื่อยๆอะมันกลายเป็นว่ามันยัดเยียด ฉันต้อง woke ฉันต้อง woke
ใช่
งานนี้ต้อง woke นะ เออ จนจนบางทีมันมันพยายามจนเกินไป
แล้วมันไม่ได้ออกมันไม่ได้ woke มาจากตัวเองด้วยไงมัน woke เพราะกลัวสังคมรอบรอบข้างจะมองว่า
เออ เออเออ กลัวกลัวจะโดนล่าแม่มด
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันล่าแม่มดง่ายไงมันล่าแม่มดบนโซเชียลไง
ใช่มันแฮชแท็กทีเดียวมันจบไง เออ มันแฮชแท็กจุดๆๆขึ้นติดเทรนด์ปุ๊บมัน เออ มัน
เออมันน่ากลัวนะทัวร์ลงทัวร์ลง
เออมันทัวร์ลงเออ มันทัวร์ลงง่ายเกิน
อืมแต่เอฟพูดเนี่ยถูกเลยเพราะว่าเขาบอกว่าทุกวันนี้มันทำให้คนที่รู้สึกว่าตัวฉันเนี่ย woke ก็เลยเอาความว่า woke เนี่ยไปทิ่มแทงคนอื่นว่า
เออ
อ่ะพี่อันนี้มัน sensitive นิดนึงก็จะพูดชัดเจนไม่ได้แต่ว่าสมมติว่า
อ่ะขึ้น ขึ้นคำเตือนนะครับ อันนี้ <laughs> ข้อนี้ sensitive
มันมีอ่ะสมมติเรื่องความเห็นทางการเมืองอย่างเงี้ย
อ่า
สมมติพี่จะไปบอกว่านางเอกบีไม่ยอมไปรณรงค์เรื่องนี้ตามที่ฉันคิดเห็นพี่ก็จะไปเอาเรื่องนี้ไปเขียนด่าคอมเมนต์เขาว่าไม่เห็นไปรณรงค์เรื่องนี้เหมือนที่อย่างนั้นอย่างนี้เลยซึ่งเฮ้ยก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อืม อ่า ใช่ ใช่
เขาจะรณรงค์มีสิทธิที่จะพูดหรือไม่พูดเป็นเรื่องของเขาแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอา
ถูกต้อง
woke หรือความเชื่อของเราเนี่ยไปยัดเยียดให้คนอื่นต้องพูดตามเรา
อ่า
อืม
คือบางคน อันนี้ sensitive เหมือนกันนะ
อืม
<chuckles> บางคนน่ะ ก็จะเป็นคนบอกว่ารับต้องรับให้ได้ความเห็นต่างสิแต่พอตัวเองคนอื่นเห็นต่างกับตัวเอง
อืม
ไม่ได้เลยนะ
อืม
เออ อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ที่ sensitive สำหรับสมัยนี้
ใช่ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเรามาพูดเรื่องเรื่องการใช้เป็นเครื่องมือเนี่ย ก็มีคนวิเคราะห์ว่าคนเนี่ยเริ่มนำ woke เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือทำมาหากินของพวกนักประชาสัมพันธ์แล้วก็นักโฆษณา อ่ะยกตัวอย่างอะไร
อืม
มันจะเห็นง่ายมากแต่ว่ามันจะโดนสวมกรอบที่สวยงามอย่างเช่นถ้าคุณใช้สินค้าแบรนด์เนี้ยคุณจะรักโลกนึกออกไหมเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นหนึ่งใน
อ่า
woke ด้วยอ่ะใช้อันนี้สิแต่ว่าเอาจริงๆเขาอาจจะไม่ได้แบบลึกซึ้งขนาดนั้นก็ได้เขาทำแค่เป็นแคมเปญเพื่อให้แบรนด์เขาว่าดูรักโลกแล้วคนที่ใช้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรักโลกนะเพราะฉันสนับสนุนแบรนด์นี้หรือชัดเจนอีกอย่างคืออะไรเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
woke อืม
Pride Month
Pride Month
อ่ะทุกคนเปลี่ยนเป็นธงสีรุ้งไอคอนสีรุ้งกันหมดอ่ะ
อ่า บางตึก บางตึกติดสีรุ้งทั้งตึกเลย
ใช่
วันที่หนึ่งปุ๊บ ฉีกออก หนึ่งกรกฎาคม
ไม่หรืออีเวนต์แค่เดือนนั้นถามว่าแล้วบริษัทคุณมีนโยบายเหล่านี้ชัดเจนไหม
ไม่มี
ต้อนรับคนนู่นนั่นนี่มีการอะไรอย่างเงี้ยชัดเจนไหม
มีแค่ artwork สติกเกอร์แปะรอบตึก
อ่าอันนี้มันก็คือ woke อย่างหนึ่งซึ่งเอ้ยเราไม่ได้บอกว่าผิดนะที่คุณอยากจะรณรงค์ร่วมกับแคมเปญอะไรต่างๆแต่ว่าอันนี้มันก็คือเป็นมันจะมีอีกคำหนึ่งที่ค่อนข้างแรงก็คือว่า
อืม
fake woke
อื
อ่าฝรั่งเขาใช้คำว่า fake woke ก็คือการตื่นรู้ไม่จริงอ่าคุณก็ทำไปตามกระแสนั่นแหละตามเทรนด์ที่คุณรู้สึกว่าทำอย่างเงี้ยฉันเป็น
ม อืมอืม
woke แล้วล่ะฉันแสดงความเห็นใจฉันสิทธิเท่าเทียมนะอ่าแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้สึกแบบลึกๆจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ถูกที่คุณจะหยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคุย
อืม อืม อืม
พี่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย woke มันก็คือการตื่นรู้การไม่เพิกเฉยกับการความเหลื่อมล้ำหรือความไม่ยุติธรรมในสังคมอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่ามันต้องไม่เป็นไปอย่างแบบฉาบฉวยอ่ะหรือไม่ต้องเอาไปเป็นจุดขายเพื่อแบบแปะป้ายให้ตัวเองแบบดูดีนะเออเราไม่ต้องไป woke ทุกอย่างก็ได้ไง
แล้วเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่า กู woke แล้วมึงยังไม่ woke ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ
อ่าใช่ใช่
อ่า รู้แก่ใจพอละ
หรือบางอย่างอ่ะมันไม่ woke มันก็โอเคไงอย่างเช่นอ่ะ Little Mermaid มันไม่ woke มันก็โอเคพอเรื่องเขาเขียนมาแบบนั้นสิทธิเท่าเทียมกันแต่ว่าเราก็ต้องรู้สิทธิของเราด้วย
เออ อ่าถูกต้อง
นะครับ โอเคครับวันนี้หนักหน่อย
โอ้ วันนี้ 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 สะ สะ สาระด้วยแล้วก็วันนี้ เซนซิทีฟ
โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง
จนจบนะครับ อย่าลืมติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่าง กดทุกปุ่มให้ช่อง beartai POD ด้วยนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับดูว่าเราจะหยิบเรื่องอะไรมาคุยกันใน ไอ ที รีตอง Podcast ครับและนี่คือ ไอ ที รีตอง Podcast ติดตามตอนใหม่ของ ไอ ที รีตอง Podcast ได้ที่นี่